ซึ่งทำตัวยิ่งใหญ่คับฟ้าคับแผ่นดิน ตำรวจทหารเป็นอันว่าไม่ได้กินพลตรีจำลอง แต่วันนี้จะถอนออกจากทำเนียบรัฐบาลโทรไปหาปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็บอกว่ามีเรื่องขอความเห็นใจสองเรื่อง แล้วพี่น้องที่เคารพครับ ฟังเรื่องที่พลตรีจำลองขอความเห็นใจนะครับ ผมจะพูดหรือไม่พูดดีเพราะผมพูดเสร็จแล้วกลัวพลตรีจำลองไม่อายและผมลำบากต้องอายแทนนะครับพี่น้อง กลัวลำบากผม พลตรีจำลองศรีเมือง บอกกับปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีว่าท่านปลัด เรื่องที่จะขอความกรุณาขอความเห็นใจสองเรื่องคือเรื่องที่หนึ่ง เมื่อพันธมิตรถอนออกจากทำเนียบรัฐบาลแล้ว ขอให้ทางราชการไปถอนแจ้งความข้อหาบุกรุกสถานที่ราชการทุกคดี พี่น้องที่เคารพครับผมอายครับ ผมอาย คือถ้าผมเป็นพลตรีจำลองเนี่ยไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนผมอายครับ พี่น้อง คุณวีระก็ตะโกนมาบอกข้างหลังแล้วผมเป็นคนซื่อได้ยินอะไรผมพูดหมดอ่ะ คุณวีระบอกว่าพลตรีจำลองนี่รูปทรงคล้ายนกกระจอกเทศ ก็คือตัวผอมๆคอยาวๆ เพราะฉะนั้นเวลาอายเข้าใจว่าต้องเอาหน้าคลุกทรายครับพี่น้องครับ ผมถามจริงๆพลตรีจำลองศรีเมือง ใครใช้ให้คุณไปยึดทำเนียบวะนะ ใครได้ไปขอร้อง ทางราชการได้ทำหนังสือขอความร่วมมือไปยึดทำเนียบตั้งแต่เมื่อไหร่วะนะ ก็ไปยึดเองทั้งนั้น แหมแล้ววันไปยึดนี่ใหญ่อย่าบอกใครนะครับสงครามเก้าทัพเราต้องสู้เราต้องลุยพอจะออกมาบอกขอความเห็นใจ ครับโธ่ พี่น้อง ไปถามดูสิ ไปถามจำลองศรีเมืองสิว่าพูดกับปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีอย่างนี้จริงหรือเปล่า เข้าไปยึดก็ไปยึดเอง เข้าไปล้อมอยู่เองไปทำอยู่เองทั้งหมดใหญ่อยู่เองทั้งหมดพอจะถอนบอกว่าเขาถอนแจ้งความทั้งหมดนี่ข้อแรกนะครับพี่น้องข้อแรก พี่น้อง กลั้นใจฟังข้อสองได้ไหม พี่น้อง ผมกลัวผมจะขาดใจตายซะก่อนนะเนี่ยข้อสองข้อสอง เอาละผมจะรวบรวมความหน้าด้านทั้งหมดของพลตรีจำลอง เอามากัดฟันพูดข้อสอง ข้อสอง พลตรีจำลองบอกว่า เมื่อพันธมิตรถอนตัวออกจากทำเนียบรัฐบาลแล้ว ขอให้รัฐบาลงดเว้นไม่เอาผิดทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งในกรณีทรัพย์สินเสียหาย พี่น้อง จำลองศรีเมือง พี่น้องครับ ผมอายอะ ผมอาย จริงไหมคุณจำลองศรีเมือง แล้วถ้าไม่จริงผมไม่กล้าแถลงผมแถลงข่าวไปแล้วเมื่อเย็น เพราะปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเขาก็ทำหน้าที่ข้าราชการเขาก็จะต้องทำเรื่องรายงานนายกรัฐมนตรีให้ทราบและพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้เมื่อจะรายงานนายกรัฐมนตรีแน่นอนต้องผ่านโฆษกคนนี้ก่อน แล้วผมพอได้ยินข้อเสนอข้อขอความเห็นใจจากพลตรีจำลองสองข้อผมเห็นแล้วว่ามันเป็นความลับผมก็เลยเอามาเปิดเผยครับ พี่น้องดู ที่ตอนบุกเข้าไปยึดไปนี่ใหญ่เกือบตายครับ แล้วผมจำได้ปราศัยกันอยู่หลายทีผมก็ดู เอ เอส ที วี ผมนี่เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้กลับบ้านแล้วเปิดทีวีเจอแต่ เอ เอส ที วี เครียดผมร่วงหมดแล้วพี่น้องเอ๋ย สมัยก่อนป่าไม้มันรกกว่านี้นะครับ แต่ดู เอ เอส ที วี แล้วป่าไม้มันถูกทำลายหายไปเยอะ พี่น้อง ตอนที่เขาอยู่กันในทำเนียบรัฐบาลเนี่ยสิ่งที่เขาพูดกันก็คืออะไร เขาบอกว่าแม่ นี่คือทำเนียบของประชาชน ทำเนียบแห่งนี้จะไม่เรียกว่าทำเนียบรัฐบาลอีกต่อไปจะต้องเรียกว่าทำเนียบของประชาชนค่าเสียหายไม่ว่าจะเป็นค่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่กลุ่มพันธมิตรรวมตัวรวมเงินกันก็ชดใช้ได้หมดแล้วไหนล่ะจำลองศรีเมืองที่เคยประกาศเอาไว้ ไหน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับ ไอ้วิธีการอย่างนี้เนี่ย ประทานโทษนะครับไอ้วิธีการที่บุกเข้าไปยึดแล้วเวลาจะออกไปขอว่าก็อย่าไปเรียกร้องหรืออย่าไปเอาผิดอะไรเลยเนี่ย เก่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับฉลาดอย่างเดียวก็ไม่ได้กล้าหาญอย่างเดียวก็ไม่ได้เป็นนักสู้อย่างเดียวก็ไม่ได้แต่ถ้าหน้าด้านอย่างเดียวทำได้ตลอดครับ ทำได้ตลอดไม่ต้องมีคุณสมบัติอื่นให้หน้าด้านเราไว้พอแล้วผมถามว่า รัฐบาลเนี่ยจะไปยกโทษให้ได้ไหมครับ ได้ไหม แน่นอนที่สุดครับไม่ได้ จะไปได้ได้ยังไงล่ะพรุ่งนี้พอเขายุเข้าเข้าส่งเข้าครนผมนั่งอยู่ข้างหลังนายกผมบอกว่าอย่ายอมครับอย่ายอมอย่ายอม ไม่ได้ แต่ว่า ในสาระจริงๆเนี่ยท่านนายกไม่ต้องรอให้ใครยุหรอกครับพี่น้อง วุฒิภาวะระดับท่านนี่ท่านรู้ ว่าสถานที่แห่งนั้น ทรัพย์สินข้าวของทุกอย่างในที่แห่งนั้นบางแห่งสูญหายเพราะถูกลักขโมยหยิบไป บางอย่างถูกทำลายย่อยยับจากคนกลุ่มนี้ แล้วจะมาบอกให้เขาไม่เอาโทษเอาความ มันไม่ใช่ของของรัฐบาล มันไม่ใช่ของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์แต่มันเป็นของประชาชนประชาชนเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นใครก็ตามไปเหยียบย่ำทำลายที่นั่นก็ต้องรับโทษตามกฎหมายเพื่อชดใช้ให้กับประชาชน ต้องเป็นเช่นนั้นครับ อย่างมิพักต้องสงสัย พี่น้องครับ และพลตรีจำลองศรีเมืองนี่พี่น้อง แม้ใครมีข้อมูลข่าวเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังพี่น้องเดี๋ยวท่านเรียผมก็ยืม ฮะ เกี่ยวข้าวหรือยัง พี่น้องอย่าเตือนสิเดี๋ยวจำลองมันบอกมันจะขายข้าวให้ใช้หนี้แล้วจะว่ากันยังไง พี่น้องครับ เนื่องจากรายการนี้เป็นรายการสดแต่พี่น้องผมมีข้อความผมว่าถ้าผมอ่านข้อความสองสามวรรคนี่ฟังท่านจะรู้จักจำลองศรีเมืองมากขึ้น จำลองศรีเมืองให้สัมภาษณ์เมื่อเย็นวันนี้ครับพี่น้องเอาเฉพาะข้อความที่ผมคิดว่ามันเกี่ยวข้อง จำลองบอกว่า อย่างไรก็ตาม หากจะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย จากการที่เข้ามายึดทำเนียบรัฐบาล คิดเป็นมูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาทนั้น ตนขอรับผิดชอบแต่ผู้เดียวอย่าเพิ่งเฮนะเดี๋ยวผมผมอ่านให้จบตนขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว รวมทั้งค่าเสียหายจากการปิดสนามบินสุวรรณภูมิวันละหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านบาท ที่ฟ้องแกนนำรวมสิบเอ็ดคนนั้น ตนก็ขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวโดยให้มาเก็บกับตนได้แต่ต้องบอกว่ามีแต่ตัวไม่มีทรัพย์สินอะไรไอ้บ้า พี่น้องครับ เห็นไหม เห็นความหน้าด้านของคนคนหนึ่งไหมครับพี่น้อง